Cover Live at G.
มองที่มุมเดิมๆอยู่ตรงที่เดิมๆคงใจตัวเองเอาไว้ทั้งรู้ข้างใน หวั่นไหวเมื่อใกล้เธอ เพียงเอื้อมมือเท่านั้น ก็ไปได้ถึงตัวเธอ แต่หัวใจยังห่างไกล รักเท่าไร เธอไม่รู้เลย แผ่นฟ้า ครามและน้ำทะเล ไม่ต่างกับเธอและฉันที่ดูเหมือนใกล้กัน แต่ความจริงนั้นไกลเหลือเกิน อยากบอกเธอเมื่อไรที่เธอเหงาไม่มีใครเธอจะยังมีฉันคอยอยู่ตรงนี้ไม่ไกล ให้เป็นดังเงาสะท้อนบนพื้นน้ำมองลงมาเมื่อใดก็เห็นฟ้าที่งดงามแม้จะไม่ได้เป็นคนที่เธอรักก็เพียงพอแล้วที่ฉันจะคอยห่วงใยแต่เธอเรื่อยไปอยู่ตรงนี้ที่มุมนี้ มุมที่มีแค่ฉันข้างเดียวก็สุขใจ อืม บอกรักเธอที่ไร ก็บอกได้แค่ ในใจ เข้าข้างตัวเองเสมอแอบหวังให้เธอ มีฉันในสายตา แผ่นฟ้า ครามและน้ำทะเล ไม่ต่างกับเธอและฉันที่ดูเหมือนใกล้กัน แต่ความจริงนั้นไกลเหลือเกิน อยากบอกเธอเมื่อไรที่เธอเหงาไม่มีใครเธอจะ ยังมีฉันคอยอยู่ตรงนี้ไม่ไกล ให้เป็นดังเงาสะท้อนบนพื้นน้ำมองลงมาเมื่อใดก็เห็นฟ้าที่งดงามแม้จะไม่ได้เป็นคนที่เธอรักก็เพียงพอแล้วที่ฉันจะคอยห่วงใยแต่เธอเรื่อยไปอยู่ตรงนี้ที่มุมนี้ มุมที่มีแค่ฉันข้างเดียวก็สุขใจ เมื่อไรที่เธอเหงาไม่มีใครเธอจะยังมีฉันคอยอยู่ตรงนี้ไม่ไกล ให้เป็นดังเงาสะท้อนบนพื้นน้ำมองลงมาเมื่อใดก็เห็นฟ้าที่งดงามแม้จะไม่ได้เป็นคนที่เธอรักก็เพียงพอแล้วที่ฉันจะคอยห่วงใยแต่เธอเรื่อยไปอยู่ตรงนี้ที่มุมนี้ เมื่อไรที่เธอเหงา ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ไกล ให้เป็นดังเงาสะท้อนบนพื้นน้ำมองลงมาเมื่อใดก็เห็นฟ้าที่งดงามแม้ฉันไม่ได้เป็นคนที่เธอรักก็เพียงพอแล้วที่มุมนี้ มุมที่มีแค่ฉันข้างเดียวก็สุขใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือศิลปินนะครับที่มา Cover Live at G กับเรานะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะคร
สวัสดีค่
สวัสัดีน้องๆทุ
บ
ะ
กคนนะครับสวัสดีครับ
โอ้โหเพราะ
สวัสดีครับ
เหงื่อแตกเหงื่อแตกเหงื่อแตก
มาก เพราะมากสุดยอดจริงครับทุกเพลง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีมีวงไหมเนี่ย มีชื่อวงไหม
อ่า
มีวงไหมครับ
อะไรดีอะตั้งชื่อตั้งชื่อตั้งชื่อ
มีชื่อ
เออชื่อว่าอะไรดี
และจีไหมและจีไหมชื่อวง
The
โอ้ยัดเยียดเลยนะ
Birthday to you Happy
เฮ้ย เฮ้ย
เกิดเราวันเกิดเรา
birthday to you
วันเกิดเราวันเกิดเราเหรออ้า
Happy birthday Happy birthday
Birthday Happy
Happy birthday to
birthday to
you
โอ้
เย
you
ขอบคุณค่ะ
้
โอ้ย
เนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องเอิร์ธนั่นเอง
อุ๊ย
ครับผม
ทำไมทุกคนรู้ทำไมทุกคนรู้อะ
ครับ เอารู้สิ
ไป stalk
ก็ search
โอ้รู้
เฟซบุ๊ก
ก็ search ข้างล่าง
โอ้โห
ทุกคนไป stalk เฟซ
ก็เจอแล้ว
อ่านี่
บุ๊กกันมาใช่ไหม
อ่ะเอาใหม่ใหม่ใหม่
ไหนๆนะครับ เราก็อยู่กับผู้อาวุโสแล้วเดี๋ยวให้ผู้เอา
ครับผม
อะไรของมันวะ
เดี๋ยวให้พี่ป๊อปเนี่ย
วันดีๆของน้องเนี่ย
เอ่ออวยพรหน่อยพี่ป๊อปอวยพรน้องหน่อย
อวยพรหน่อยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวผมถือให้
โอ้
อวยพรกันเลยหนู
อะไรดีพี่ฮะ
จริงๆก็
อวยพร
เอิ๊ตก็ผมว่าจริงๆแล้วปีนี้เป็นปีที่ดีอยู่แล้วเพราะว่าเอิ๊ตได้ผลิตผลงานดีๆมาเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็คงจะเป็นโตขึ้นไปโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม ครับ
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 คงจะมีเพลงดีๆออกไปเรื่อยๆแน่นอน
ใช่
ครับผมอ่า
นี่แล้วก็ขอให้ร้านก๋วยเตี๋ยวที่กำลังจะเปิดนะครับ รุ่งรุ่งรวยรวยๆ
ครับผม
นะครับอ่าผมมือหน่อย
อ่า ปรบมือหน่อยครับ อธิษฐานอธิษฐานแล้วเป่า
อธิษฐานหน่อยอธิษฐานหน่อยครับผม เอ
ไปแล้วไปแล้ว
อ แรงอธิษฐานของเอิ๊ตแรงจริงๆนะครับผม
ชอบกลิ่นนี้ มากเลยอ่ะ
Happy Birthday ครับ มีความสุขมาก ๆ ครับ
นี่ขอบคุณพี่ป๊อปด้วยขอบคุณด้วยฮะ
ขอบคุณมากครับพี่ป๊อปครับ โอ้โห
ค่าเค้กค่าค่า
ค่าเค้ก
อะไรนะฮะ
ค่าเค้กเดี๋ยวเดี๋ยวเราว่ากันหลังไมค์พี่
ค่าเค้ก
เดี๋ยวค่อยหารกันนะครับ
เดี๋ยวเริ่มกินบราวนี่ตรงนี้ก่อนเลย
อ่
นี่ไง
นะ
านี่
เอิร์ธมันเป็น mock up เออ
เอิร์ธเอิร์ธ
ครับ
ฮะ
เอิร์ธครับมาไหนๆก็กินเค้กมาด้วยแล้วก็ฝากผลงาน
ฝากผลงานค่ะฝาก Sky and Sea ด้วยนะคะ
โอเค
ก็ตอนนี้มีใน YouTube แล้วเนาะ ก็เข้ามาใน
จ้ะ
gmm Grammy Official นะคะแล้วก็ดูเพลง
ครับ
Sky and Sea ค่ะ ก็เป็นเพลงที่ตั้งใจทำมาก ๆ ก็อยากให้เข้าไปดูกันเยอะ
อืม
ๆ แล้วก็ดาวน์โหลดได้นะคะ
จ้ะ
ใน iTunes เค เค Box แล้วก็ดอกจันหนึ่งสองสามสี่หนึ่งศูนย์สี่กดโทรออก
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็คลิปอื่นๆของน้องน้องเอิร์ธนะฮะก็เข้าไปดูกันได้นะครับรวมไปถึงเพื่อนๆด้วยนะวันนี้นะ
ครับผม
ใช่
ครับผมขอบคุณ
ฮะ
เดี๋ยวจะตั้งชื่อแล้ว
ทุกคนมากครับ
อ่าตั้งชื่อด้วยนะอย่าลืมตั้งชื่อนะ
The Dinosaur แมวเหมียว
และแอด เอ่อ
ไดโนเสาร์แมวเหมียวอ่ะพี่ว่าให้เวลาคิดก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวคิดก่อน
วันนี้นะครับ
ทำไมไปอย่างนี้ตัดสินน้องๆอย่างนี้
เออ
วันนี้เนี่ยเต็มอิ่มเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณน้องเอิร์ธแล้วก็พร้อมวงนะครับ
พี่ป๊อปด้วย
ขอบคุณพี่ป๊อปด้วยครับ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Happy Birthday ทุก
ขอบคุณครับ Happy Birthday ฮะ
ครับผม
คนด้วยนะคะ